อาวุธที่มีความสามารถในการสังหารเทพเจ้ามังกรและชื่อของมันมีนามว่าอาเธน่าสุดยอดอาวุธที่ถูกสร้างขึ้นมาโดยดยุคมาสเตอร์ของกิลโกโอและเขานั้นก็ยังคงเป็นถึงลูกศิษย์ของอาเลฟซิเลียหลังจากลูซี่ไฮเฟลียถูกจับตัวไปแล้วนัตสึดรากูนิวก็ได้มาเจอเข้ากับศัตรูคนหนึ่งซึ่งมีนามว่าอาเธน่าการต่อสู้ระหว่างนัตสึดรากูนิวกับอาวุธเวทมนต์ที่แข็งแกร่งมากที่สุดนั้นจะลงเอยเช่นไรแฟรี่เทลภาค Quest หนึ่งร้อย ปีตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดชื่อตอนว่าสองพี่น้องซิกนาริโอ ทางด้านฝั่งของเกรฟูบาสเตอร์ได้เผชิญหน้าอยู่กับมาสเตอร์ของกิลโกโอชายคนนี้เป็นคนที่อยู่บนจุดสูงสุดของวิชาเล่นแร่แปรธาตุและเขานั้นก็เป็นผู้ก่อตั้งกิลโกโอ ทางด้านฝั่งของเกรฟูบาสเตอร์เขาได้พูดขึ้นมาว่าเป็นนายใช่ไหมลูกศิษย์ของอาเลฟซิเลียน่ะพวกเราได้ยินมาว่านายตายไปแล้วเนี่ยแล้วพวกนายน่ะได้ยินจากอาเลฟซิเลียมาว่ายังไงถ้าอย่างนั้นล่ะก็ฉันจะบอกให้ฟังเองฉันคือ นักเล่นแร่แปรธาตุเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุที่มีความสามารถในการสร้างเหล่าผู้คนยังไงล่ะและนี่คือตัวตนที่ฉันเป็นแล้วมันก็แน่นอนว่าในช่วงเวลาหนึ่งตัวของฉันเคยอยู่กับอาเลฟซิเลียฉันเคยเรียนเวทมนต์ภายใต้การดูแลของอาเลฟซิเลียแต่ว่าคนอย่างฉันเนี่ยกลับไม่มีพรสวรรค์ทางด้านเวทมนต์เสียเลยและแล้วในวันหนึ่งฉันก็เดินหันหลังให้กับศาสตร์แห่งเวทมนต์และแล้วฉันก็ได้พบเข้ากับวิชาเล่นแร่แปรธาตุแล้วฉันก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งกับมันและแล้วฉันก็เริ่มมีชื่อเสียงในศาสตร์เล่นแร่แปรธาตุจนกระทั่งอยู่มาวันหนึ่งอาจารย์ของฉันอาเลฟซิเลียเขาได้เดินทางมาเยี่ยมฉันและเขาก็ทำการขอร้องฉันให้ทำสิ่งสิ่งหนึ่งให้ซึ่งสิ่งนี้มันก็คืออาวุธที่มีความสามารถในการสังหารห้าเทพเจ้ามังกรและหลังจากนั้นอาเธน่าก็ได้ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับอาเธน่าแล้วสิ่งนี้คือครั้งแรกที่ตัวของฉันทำการเล่นแร่แปรธาตุเพื่อสร้างมนุษย์ขึ้นมานี่น่ะคืองานแรกและเป็นงานที่ยอดเยี่ยมที่สุดของฉันหลังจากมาสเตอร์กิลโกโอพูดจบแล้วทั้งเจนนายและโคเทสึก็ทำการต่อว่าเขาที่พวกเขาทั้งสองนั้นไม่ใช่ผลงานที่ดีทางด้านฝั่งของมาสเตอร์กิลโกโอเขาก็ได้พูดออกไปว่าทั้งสองคนโปรดยกโทษให้ฉันด้วยทั้งสองคือความภาคภูมิใจของกิลโกโอพวกนายน่ะมีความใกล้เคียงมนุษย์จริงอยู่ว่าอาเธนาคือผลงานเปิดตัวของฉันแต่ว่าการก่อสร้างของตัวเธอยังไม่เสร็จสมบูรณ์แต่สิ่งนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาเลยแต่อย่างไรก็ตามอาเธน่าเนี่ยก็ได้เคยทำการหลบหนีแต่ว่าพวกเราเองก็ตามไปเจอใครจะไปคิดหรอว่าอาเธน่าเนี่ยจะอยู่ที่อิสกาทวีปของพวกแกยังไงล่ะทางด้านฝั่งโรบเมื่อได้ฟังเขาก็ได้พูดขึ้นมาว่าแล้วอาเธน่าน่ะรู้สึกรังเกียจตัวเองไหมที่ถูกสร้างมาเพื่อเป็นอาวุธสำหรับอาเธน่าแล้วเธอน่ะไม่มีอารมณ์หรือความรู้สึกตัวของเธอนั้น พยายามเป็นมนุษย์ และการที่เธอกลายเป็นจอมเวทสีขาวนั้น นั่นคือผลลัพธ์ของความพยายามของเธอยังไงล่ะ ตัวฉันเองก็ไม่เข้าใจมันหรอก แต่ว่าในขณะที่เจนนายและโคเทสึทั้งสองคนเป็นมนุษย์ แต่ว่าอาเธน่านั้นเธอกลับเป็นเพียงตุ๊กตา ฉันจะบอกเลยละกัน ความปรารถนาของฉันคือการสร้างอาเธน่าให้เสร็จสมบูรณ์ ในขณะเดียวกัน ความปรารถนาของอาเธน่าคือการที่ตัวของเธอได้กลายเป็นมนุษย์ และพวกเราต้องการความช่วยเหลือจากนาย เพื่อให้ความปรารถนาของเราสองคนเป็นความจริงขึ้นมาได้ เน่ลูซี่หลบเร็ว ทางด้านฝั่งของนักสืบดรากูนิลเขาได้เข้ามาช่วยลูซี่เอาไว้ทำให้ลูซี่สามารถรอดจากการโจมตีไปได้ และเห็นได้ชัดว่าอาเธน่านั้น เธอนั้นไม่ได้ออมมือเลย เมื่ออาเธน่าเห็นว่าการโจมตีนั้นพลาดเป้า เธอจึงทำการโจมตีใหม่อีกครั้งหนึ่ง และได้เกิดเป็นแรงระเบิดขนาดใหญ่ ชิ บ้าจริง ไอ้เจ้านั่นเนี่ยสามารถยิงเลเซอร์จากตาได้ หลังจากนักสืบพูดจบแล้วอาเธน่าก็ได้ปรากฏตัวตรงหน้าเขา ฉันคือตุ๊กตาเล่นแร่แปรธาตุและถูกต้อง ฉันยังเป็นจอมเวทสีขาวยังไงล่ะ พวกเราเนี่ยมาปิดเกมกันแค่นี้เถอะ ทางด้านฝั่งของอาเธน่า เธอได้ทำการโจมตีปิดฉาก แต่ทว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดนั้นมันก็ได้เกิดขึ้นมา เมื่อสตริงเขาได้เข้ามารับการโจมตีแทน และนอกจากนี้เขายังสามารถกลืนกินเลเซอร์ของอาเธน่าได้ ทางฝั่งอาเธน่าเอง เธอก็ตกใจเป็นอย่างมาก ถ้านี่คือสีขาว ดังนั้นฉันก็สามารถกินมันได้ยังไงล่ะ ดูเหมือนว่าการต่อสู้ระหว่างพวกนักสืบดรากูนิลกับอาเธน่า ความหวังของการต่อสู้ในครั้งนี้ คงต้องฝากไว้กับสตริง และฉากตัดไปทางฝั่งของเอลซ่าสกาเลตในตอนนี้เอลซ่าติดอยู่ในมิติรูปถ่ายและแล้วบุคคลปริศนาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นมา ซึ่งเธอคนนั้นก็คือมิเนวาทางด้านฝั่งของมิเนวานั้น เธอได้ใช้พลังเวทมนต์ในการสับตำแหน่งระหว่างเอลซ่าและเจราวกับคนที่จับตัวของเธอมา ในตอนนี้ทั้งสองคนได้เป็นอิสระแล้ว ทางด้านฝั่งของเอลซ่าและเจราวทั้งสองคนก็ตกใจเป็นอย่างมากที่มิเนวาได้เข้ามาทำการช่วยเหลือ ทั้งสองคนรีบแยกตัวออกจากกัน นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้น ตัวข้าเนี่ยติดในรูปถ่ายอย่างนั้นหรอ เมื่อตะกี้นายบอกว่ากิลโกโอเนี่ยต้องการพลังจากเฟรดเฮลใช่ไหม ฉันขอสาบานเลยว่าฉันน่ะ ฉันรู้เพียงแค่นี้ อ๋ออย่างนั้นหรอ ถ้าหากว่าตัวของฉันเนี่ยฉีกรูปถ่ายใบนี้ละก็คงไม่เป็นอะไรใช่ไหม นี่อย่านะ ได้โปรดเถอะฉันขอร้อง ตัวฉันเนี่ยฉันรู้เพียงแค่นี้ ได้โปรดละฉันขอร้อง ปล่อยฉันไปเถอะ เรื่องที่เขาพูดเมื่อกี้มันเป็นความจริง โอ้ นายหญิงเอนนี่ เฮ้ฉันเห็นแล้วนายหญิงลุโซ พวกเธอสองคนเป็นใครกัน กล้องตัวนั้น ฉันออกแบบมาดีนะ หากพวกนายหลบมาได้ ชายคนนั้นก็ไร้ค่าสำหรับเรา และนี่ก็คือสองพี่น้องซิกนาริโอ สองพี่น้องซิกนาริโอ ผู้แข็งแกร่งแห่งกิลโกโอ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิ นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ ที่แห่งนี้มันกำลังบิดเบี้ยวอย่างนั้นหรอ นี่พวกเธอสองคนน่ะทำอะไรกับห้องนี้ ฉันในตอนนี้เนี่ยรู้สึกเหมือนกับว่ากำลังจะเห็นโลกที่สนุกสุดเหวี่ยงไปเลย พลังนี้มันอะไรกันเนี่ย มันคือพลังที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะ พวกเราสองคนน่ะเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุจากกิลโกโอ พวกเราคือสองพี่น้องซิกนาริโอ พลังของพวกเราก็คือการเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ยังไงล่ะ การต่อสู้ระหว่างเอลซ่าสกาเลตเจราวและมิเนวาจะสามารถชนะสองพี่น้องซิกนาริโอได้หรือไม่ เรื่องราวนะครับถือได้ว่าเข้มข้นมากเลยแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยรับรองได้ว่ามันแน่นอน ถ้าเกิดว่านะครับไม่อยากพลาดตอนหน้าแล้วก็อย่าลืม subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย แล้วเจอกัน พบกับช่วงวิเคราะห์หลังดูนะครับ ก็แม่อยากจะบอกว่าเป็นตอนที่นะครับใครหลายคนเนี่ยต้องรอแน่นอน เพราะว่าตอนนี้ครับทุกคู่เลยไม่ว่าจะเป็นซิกนาริโอนะครับหรือว่าจะเป็นอาเทนานะครับแล้วก็มาสเตอร์กิลโกโอเนี่ยเรียกได้ว่านะครับตัวตึงฝั่งโกโอเนี่ยมีคู่ต่อสู้ครบทุกคนแล้วนะครับ ก็ต้องมาดูนะครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยใครนะครับจะเป็นฝ่ายชนะ แต่ผมนะครับก็มีความคิดอย่างหนึ่งว่าทำไมอยู่ๆเนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยปูมาใน way ที่ว่านะครับอาเทนาเนี่ยอยากเป็นมนุษย์ ซึ่งมาสเตอร์กิลโกโอนะครับบอกกับปากเองเลยว่าหากว่าฟาริเทลนะครับร่วมมือกับเขาเนี่ยจะสามารถทำให้อาเทนานะครับเสร็จสมบูรณ์ได้ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่านะครับจากคำพูดนี้เนี่ยอาเทนาในเวอร์ชันนี้นะครับยังไม่สมบูรณ์นะ แต่ถึงขนาดว่านะครับไม่สมบูรณ์เนี่ยยังสามารถระเบิดภูเขาเผากระท่อมนะครับขนาดนี้ได้เลยเป็นหนึ่งว่าตนเองนะครับคือไอรอนแมนคือแบบโอ้โหบินก็ได้นะครับปล่อยเลเซอร์ก็ได้ ผมก็เลยวิเคราะห์ว่านะครับอาจมีความเป็นไปได้ว่าทั้งฟาริเทลและโกโอเนี่ยอาจจะร่วมมือกันนะครับแล้วก็นะครับประเด็นจอมเวทสีขาวเนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากการที่อาเทนานะครับเธอเนี่ยรู้สึกว่าตนเองนะครับอยากเป็นมนุษย์นะครับซึ่งมาสเตอร์กิโกโอเนี่ยก็บอกแล้วว่าผลลัพธ์นี้นะครับมันทำให้อาเทนาเนี่ยกลายเป็นนะครับจอมเวทสีขาว แล้วก็นะครับมีช่วงหนึ่งที่เธอเนี่ยหนีมาสเตอร์ของกิลโกโอไปนะครับซึ่งไอ้เจ้าพวกเจนนายแล้วก็โคเดสึเนี่ยก็บอกว่าอาเทนาเนี่ยหนีไปอิสกานะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยไปตามตัวกลับมานะครับซึ่งประโยคนี้เนี่ยมันเป็นการเชื่อมไทม์ไลน์เข้าหากันนะครับทำให้มันต่อกันสนิทนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยอาเทนานะครับเขาเป็นใครนะครับแล้วก็จอมเวทสีขาวเนี่ยคือใครกันแน่ เพราะว่านะครับตอนต้นเรื่องเลยเนี่ยจอมเวทสีขาวนะครับที่เรารู้จักเนี่ยก็คือโทกะใช่ไหมครับจริงๆต้องบอกว่าฟาริสเนาะเพราะว่าโทกะเนี่ยอยู่ในร่างของฟาริสใช่ไหมครับหลังจากที่ฟาริสนะครับถูกช่วยเอาไว้ใช่ไหมครับก็เฉลยมาว่าเธอเนี่ยถูกเทพเจ้ามังกรเซรีนนะครับบังคับให้ไป ทำภารกิจตามคำสั่งนะครับซึ่งนี่หมายความว่าเธอเนี่ยไม่ใช่จอมเวทสีขาวเพราะจอมเวทสีขาวตัวจริงก็คืออาเธน่านะครับแต่ที่ฟาริสกลายเป็นจอมเวทสีขาวได้นะครับก็เพราะว่าอาเธน่าเนี่ยถูกกิลโกโอนะครับตามกลับมาจากอิสกายเป็นที่เรียบร้อยแล้วฟาริสก็เลยนะครับมาสวมรอยเป็นจอมเวทสีขาวซึ่งนี่แหละคือเบื้องลึกเบื้องหลังนะครับก็เรียกได้ว่านะครับประโยคประโยคเดียวเนี่ยมันเชื่อมไทม์ไลน์นะครับได้หมดทั้งหมดเลยของเรื่อง Fairy Tail ซึ่งผมเองก็รู้สึกว้าวมากครับเพราะว่าในตอนนี้เนี่ยคือทุกอย่างนะครับก็ลงตัวหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เหลือแค่ว่าในศึกนี้เนี่ยใครจะเป็นนะครับผู้ชนะที่แท้จริงกันแน่แต่นะครับที่น่าสังเกตก็คือกิลโกโอนะครับไม่ได้มีคำพูดหรือว่าการแสดงเจตจำนงที่จะกำจัดเทพเจ้ามังกรเลยนะครับมีเพียงแค่การสร้างอาวุธกำจัดเทพเจ้ามังกรเพียงเท่านั้นซึ่งผมก็คิดว่านะครับมันแปลกมากเพราะว่าทั้งมาสเตอร์เอ่ยทั้งคนในกิลเอ่ยนะครับไม่เคยพูดเรื่องของการกำจัดเทพเจ้ามังกรเลยนะครับมีเพียงแค่ว่าสร้างอาวุธเพื่อกำจัดเทพเจ้ามังกรแต่ว่าไม่มีการพูดถึงว่าปมในใจคืออะไรนะครับหรือว่าทำไมถึงอยากกำจัดเทพเจ้ามังกรนะครับหรือความแค้นเนี่ยไม่มีการพูดถึงเลยที่พูดถึงอย่างเดียวนะครับคือการทำให้อาเธน่าเนี่ยเสร็จสมบูรณ์แล้วต่อไปนะครับก็จะเป็นการสุ่มสามคอมเมนต์จากคลิปล่าสุดนะครับมิตรภาพของทีมหลักของเรื่องนี้อยู่แล้วไม่ต้องห่วงฮ่าฮ่าฮ่าก็นะครับเรื่องจริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราก็ดูเหมือนเดิมครับ <laughs> คือมันก็น้ำเน่าเหมือนกับละครไทยอะเนาะและต่อไปนะครับคอมเมนต์ที่สองโอ้ยาวแฮะอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับพัฒนาการความสัมพันธ์ของนัตสึของลูซี่ในภาคหลักตั้งแต่ต้นจนจบเหมือนเป็นการสรุปความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก่อนเข้า quest หนึ่งร้อยปีที่คาดว่าจะมีพัฒนาการที่มากขึ้นค่ะจริงๆนะครับก็เคยทำมาไว้เยอะมากแต่ว่ามันก็เป็นคลิปเก่าเนาะเดี๋ยวผมไปทำให้นะครับเจนนายหรือนึกว่านินจาไลโซฉบับกล้ามโตพี่โตใจเกเรอันนี้ผมเติมเองนะครับก็อยากจะบอกว่า จริงนี่ผมเพิ่งสังเกตนะมีคอมเมนต์หนึ่งคอมเมนต์ว่าคือไอหินที่มันโดนตัวแล้วมันใช้เวทมนต์ไม่ได้เนี่ยมันเหมือนกับหินไคโลของวันพีซซึ่งมันจริงครับแล้วก็เป็นตอนที่ล้อเลียนวันพีซเอาไว้เยอะมากก็นะครับประมาณนี้สำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันนะครับ
Built an empire of sound as the bridges were falling down. In the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.